สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Mac Allister ของลิเวอร์พูลกันบ้างครับ โดย Mac Allister ร่างนี้นะครับจะมาร่างในร่างที่แปลกๆหน่อยนะ เพราะว่ามาในร่าง hole player ผมน่าจะเป็นเล่นร่างของเขาร่าง hole player ร่างแรกนะ เพราะปกติเขาจะมาในสไตล์ box to box ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Mac Allister นะครับเป็นนักเตะที่มีส่วนสูงอยู่ที่ 176 ครับ อายุ 26 นะครับ ถนัดเท้าขวานะ เล่นกับสโมสรลิเวอร์พูลเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินาน้ำหนักอยู่ที่ 72 นะครับ Mac Allister ร่างนี้จะมาในสไตล์ hole player นะครับตำแหน่งที่เล่นได้จะมีตำแหน่งกลางรุก CMF แล้วก็ DMF นะ ตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับ AMF หรือ CMF เสริมเข้าไปก็ได้นะ โอ้ก่อน boost 95 ครับ boost แล้ว 100 นะ อันนี้หมายถึง boost แบบว่าโค้ด boost อะไรแล้วนะครับแล้วตัน100นะครับสำหรับ Mac Allister นะครับผม มีค่าพลังเกมรุก 86 ครับ ball control 89 นะครับ dribbling 84 การไปกับบอล 86 ส่งสั้น 88 ส่งยาว 88 chip score 82 ลูกตั้งเตะ 83 ครับ ลูกโค้ง 82 ครับ พลังเกมรับ 79 การแย่งบอล 81 นะครับ การความดุดัน 81 เหมือนกันนะครับ แล้วก็การช่วยเกมรับ 81 นะครับผม speed อยู่ที่ 77 ครับ speed ต้น 80 ครับ kicking power 86 jump 72 ความแข็งแกร่ง 74 balance 82 แล้วก็ stamina 91 นะครับ ใช้ 2 เท้าได้ high นะร่างนี้ skill ที่ติดตัวมาสำหรับทางด้าน Mac Allister นะครับ ก็จะมาในสไตล์ครับ Inside and Turn ครับ Sole Control ครับ ตอกส้นครับ First Time Shot ครับ One Touch Pass Two Passing Pinpoint Crossing ครับ Low Lofted Pass สกิลยิงจุดโทษ แล้วก็สกิลสไลด์นะ ตัวนี้ครับพลังจะทางด้านสมดุลมากกว่านะ อาจจะไม่ได้เด่นด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์ hole player มากนะครับ เพราะว่ามีความเร็วน้อยแล้วก็ ค่าพลังการหาช่องอาจจะไม่ได้ดีมากนะ อาจจะวิ่งสอดหรือว่าวิ่งหาช่องได้ไม่ค่อยดี แต่ว่า ก็ค่าพลังมัน balance นะครับ สามารถเอาไปเฉลี่ยเฉลี่ยกันได้ดีนะครับสำหรับ Mac Allister ตำแหน่งที่ผมจะมาเล่นในการรีวิวก็จะเล่นประมาณตำแหน่งนี้นะ เพราะว่าผมรีวิวพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นทางด้าน อิเนสตาบูโน่นะครับ แล้วก็ทางด้านวาลาโมวิดแล้วก็เลวานดอฟสกี้นะ ก็เลยรีวิว Mac Allister ไปเรื่อยเลยนะครับ ก็จะเล่นเป็นตำแหน่งนี้นะ อาจจะแบบว่าแผนอาจจะแบบว่าไม่ได้เหมาะมากนักนะ เพราะว่ามี hole player 2ตัวนะ ตามจริงควรเป็น creative playmaker สักฝั่งหนึ่งนะ เพื่อจะแบบว่ามีจังหวะสร้างสรรค์ให้ hole player แล้วก็ทำให้ลายการวิ่งอาจจะไม่ได้ทับลายกันมากนะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์ม Mac Allister กันก่อนเลยดีกว่าครับว่าในไฮไลท์ของเขาเขาสร้างประโยชน์แก่ทีมขนาดไหน แล้วก็สามารถออกบอลหรือว่าการยิงไกลได้ดีขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาส่องฟอร์ม Mac Allister ครับไปแล้วจ้ามาช็อตนี้ดูการจ่ายครับ คือเป็นตัวหนึ่งนะที่ผมว่าวิ่งหาช่องอ่ะพอได้แล้วกันนะครับ แล้วก็มีความเร็วก็พอได้เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้เร็วมากแต่ว่าผมรู้สึกว่าการจ่ายบอลหรือว่าด้วยความที่ค่าพลังเขา balance มันเลยทำให้แบบว่าบางจังหวะมันเล่นง่ายจริงๆนะทุกคนแบบว่า ไม่รู้อ่ะผมว่ามัน AI แม่งดีจัดอ่ะสำหรับ Mac Allister ตัวนี้นะพอเล่นแล้วก็รู้สึกโอเคนะครับผม เนี่ยนี่ครับ ดูการจ่ายปั้นเพื่อนเดี๋ยวโหเป็นตัวหนึ่งนั้นที่ผมรู้สึกว่าเปิดได้ก็โอเคตัวหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเห็นปะ AI มันถือว่าดีอยู่นะครับเพื่อนแต่ว่าเนี่ยตรงการจบสกอร์เนี่ยมันไม่ได้คมมากนะครับเพราะว่า ด้วยความที่แต่ก่อนมันเป็นร่าง box to box เนาะพอมาเป็น hole มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะเนี่ยการแบบ คอยสร้างสรรค์จังหวะให้เพื่อนบ่อยๆนะครับเนี่ยการวิ่งสอดนะครับพอเล่นแผนนี้นะเนี่ย พอจะปั้นเพื่อนมาจะอะไรแบบจังหวะสำคัญสำคัญบางจังหวะ AI มันไม่ดีหรือว่าผมเล่นไม่ดีก็ไม่รู้นะอย่างการจ่ายการอะไรจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะสำหรับ Mac Allister นะเป็นตัวที่ถือว่าค่าพลัง balance ทำได้ดีครับสำหรับผมนะนี่ครับมีเกมรับแถมมาให้ด้วยนะเห็นปะการแย่งบอลเป็น hole player ที่สามารถแย่งบอลได้เล็กน้อยนะครับสำหรับ Mac Allister นะ นี่ครับ คอยไว้สร้างจังหวะแบบนี้มากกว่านะสำหรับผมนะวิ่งสอดจากตรงกลางนะครับผมมีจังหวะสองไกลครับนี่โอ้โหชนเสาเสียดายมากนะเข้าลูกนี้ไฮไลท์สวยๆมาแน่นอนนะครับดูกับการวิ่งสอดมาแล้วเราก็จบสกอร์หนึ่งวิแต่ว่ามันไม่ได้คมมากอะด้วยความมันเป็น กองกลาง box to box เก่าอะเนาะมันไม่ได้แบบว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ ยิงได้ดีขนาดนั้นน่ะ นี่ครับนี่ครับโอ้โหดูหนีมาแล้วก็จ่ายให้เพื่อนครับนี่ครับเพื่อนปาดมานี่ครับโอ้ยถือว่าสวยครับนี่วิ่งสอดได้ดีนะนี่วิ่งแข่งกับลูก้าโมดิตนะเนี่ยลูก้าโมดิตก็ช้านะแล้วเกมกระตุกด้วยแล้วลูกนี้แต่ว่ายิงติดครับ โอ้โหถ้าเป็นกองหลังนี่วิ่งแซงนะ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะแต่การปั้นเพื่อนนี่ถือว่าโอเคครับสามารถปั้นเพื่อนได้อยู่นะสำหรับ Mac Allister นะสำหรับใครที่แบบว่า หากองกลางลิเวอร์พูลนะหรืออาร์เจนตินาผมก็ยังแนะนำว่าเป็น Mac Allister ก่อนนะครับสำหรับกองกลางแบบ สาย box to box อะไรอย่างนี้นะเนี่ยตัววิ่งสอดมาครับร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่าง rare ร่างหนึ่งละกันนะครับใครที่เปิดได้ก็ถือว่าโชคดีไปครับ มาอีกแล้ว Mac Allister ดูกองหลังวิ่งตามทันแล้วนะแกก็เปิดบอลมาก็พอใช้ได้อะไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ นี่ครับ ชิงครับ นี่ มาว่าไง ไปต่อหอ Mac Allister บอกไหนต่อดี ขอเปิดแบบนี่ครับเปิดแบบเปิดดีอยู่นะลูกนี้ถือว่าเปิดสวยครับถ้าเปิดนะแล้วลูกนี้เติมมาอย่างสวยครับเพื่อนจ่ายข้ามมาบูโน่เนาะ Mac Allister ขอจบสกอร์บ้างครับทำได้ดีครับลูกนี้ถือว่าดีนะทั้งคนจ่ายทั้งคนยิงนะจ่ายข้ามฟากมาเลยครับแล้วรับบอลมาได้เปรียบครับแล้วก็จบสกอร์แบบนี้ครับประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Mac Allister เดี๋ยวเราไปดูตัดเกรดดีกว่าได้เท่าไหร่ครับผมสำหรับ Mac Allister
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Mac Allister ทุกคนส่วนตัวผมว่าโอเคครับเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้อยู่นะสำหรับสาย full ลิเวอร์พูลแต่ถ้าใครทำทีมจริงๆ ค่าพลังตัวอื่นผมว่ามันทำได้ดีมากกว่านี้นะสำหรับสไตล์ hole player นะถ้าเล่นผมว่าเหมาะกับการเอาไปเล่น box to box มากกว่านะค่าพลังของเขานะครับ
ลงไปทั้งหมด 10 เกมครับ ซัดไป 3 ประตูนะครับ แล้วก็อีก 5 แอสซิสต์ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมได้ในระยะหนึ่งเลยนะสำหรับ Mac Allister ไม่ว่าการยิงการจ่ายนะ ก็พอถูๆไถๆได้นะ ข้อเสียสำหรับผมเนี่ยจะเป็นทางด้านความเร็วนะครับ ด้วยความที่เขามาในสไตล์ hole player อาจจะต้องวิ่งมีความเร็วในการวิ่งหาช่องแล้วก็วิ่งสอดได้ดีกว่านี้นะ ด้วยความที่เขามี speed น้อยนะครับ อาจจะทำให้ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับสไตล์ที่เขาได้มานะครับผม แต่ว่า skill ที่เขาได้มามันโอเคอยู่นะสำหรับผมนะ skill เหมาะกับการเอาไปเล่นแบบ hole player มากนะครับ แล้วก็มีค่าพลังเกมรุกที่ น้อยอยู่นะสำหรับผมมันเลยวิ่งหาช่องได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บางจังหวะก็วิ่งทับลายทางด้านบูโน่เฟอร์นันด์นะครับ อาจจะทำให้เล่นยากเล็กน้อยนะสำหรับผมเล็กน้อยนะ ขอตัดเกรดผมว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้เป็นตัว rare ที่เป็นร่าง hole player ด้วยผมตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณ 7.5 เต็ม 10 นะครับผมสำหรับ Mac Allister เพื่อนๆคนไหนที่เปิดได้ลองเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Mac Allister ร่างนี้นะ ส่วนตัวก็ถูๆไถๆได้อยู่นะสำหรับผมนะ เอาไว้เล่นแบบ full ลิเวอร์พูลหรือว่าเล่นอีเวนต์แบบพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือ full อาร์เจนตินาพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Instagram Facebook นะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่า kaling เพื่อนๆฝากเข้าไปกด Follow ฝากเข้าไปกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจดีๆมากนะครับในการทำคลิปนะครับผมก็ผมไลฟ์ทุกวันนะครับใน TikTok นะครับช่วงประมาณ2ทุ่ม3ทุ่มนะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้าไป 1-1 หรือว่าอยากเข้าไปเล่นด้วยก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับในแอป TikTok นะครับ ฝากเข้าไปกดด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมมี 2 ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น kalingk2 กับ kalingk V2 นะ ฝากเข้าไปกดติดตาม ฝากเข้าไปกด Follow ทุกช่องทาง TikTok ด้วยนะครับผม ก็จะมีแนวทางการอัพนักเตะแล้วก็มีรีวิวแบบสั้นๆ ให้ชมใน TikTok นะครับ หรือว่าเป็นทางด้านเปิดการ์ดเปิดแพ็คก็จะมีการไลฟ์ในแอป TikTok ด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากดูแบบเปิดการ์ดแบบสดๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในแอป TikTok นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Mac Allister นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามนะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูว่าสัปดาห์หน้าจะมีตัวไหนเข้ามาให้นะตามล่าแล้วก็ตามเปิดกันบ้างก็ รอชมกันได้เลยครับว่าผมจะตามล่าใครได้บ้างสำหรับสัปดาห์หน้าในการล่า Player of the Week ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยเด้อ